บ้านเขาก็เหมือนกันแหละ
ครับครับครับ
เขาก็อาจจะมีโอกาสเอามาหยิบใช้ได้มากกว่าหม่อมด้วยซ้ำ
อืมครับ
ให้ลูกค้าไปก็เหมือนเขาอยู่กับของหม่อมเหมือนกัน
อืม
เพราะเรารู้ว่าของเนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนไปที่อื่น
ครับผมเขาก็ไปอยู่ตรงนั้น
ไปถึงเขาก็ใส่มาให้ดูหม่อมค่ะนี่สวย
เออนี่อุ้ยแต่ว่าดีนะครับไม่ใช่ว่าคือพอใส่ไปแล้วทองมันขึ้นถ้าเกิดทองมันลงนี่เขาจะต้องแบบว่าไม่คิดถึงเรา
ช่วงที่หม่อมเปิดร้านเนี่ยนะช่วงนั้นเนี่ยเพนนินประมาณเกือบสามสิบปี
<laughs> ครับ อืมครับผม
ทองในบาทละสี่พัน
โอ้
แต่ว่าที่ร้านนี่ขายเพราะว่าค่ากำเนิดมันแพงเพราะค่าแรงช่างมันแพงเพราะเราต้องเอาช่างโบราณมาทำ
สี่พัน ครับ อืม ครับ
เราก็ขายหกพันห้า
อ๋อหกพันห้านี่
หกพันห้า
ถูกมากครับผมฮะ
ตอนนั้นเราถูกบ่นซะไม่มีหม่อมนี่หม่อมใช้ลายขายของแพง
ครับใช่ใช่ ทำไมขาย ของแพงโอ้เขาไม่รู้ว่าวิธีการทำมันแพงมันนานขนาดไหน
อ๋อเขาบอกหม่อมเนี่ยขายของแพงที่สุดทองมีอย่างที่ในบานหกเจ็ดพันทำได้ยังไง
อืม
หม่อมตอนนั้นถูกว่าซะแบบสนั่น
ครับครับครับแต่ตอนนี้
เราบอก เราบอกว่าทองเนี่ยมันทำยากเพราะต้องใช้ช่างเก่า
ครับ อืม
เราจะไปให้เขาร้อยสองร้อยใครเขาจะมาทำให้
อืมครับผม
ก็ต้องแบบแต่มีลูกค้าที่ติดตามมาซื้อนะ
ครับ
แต่ละท่านซื้อกระเป๋าไปเนี่ยกระเป๋าลงยาติดลายจนถึงเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าใบนั้นเนี่ยมันสุดยอดมันไม่มีของ
อืมไม่มีแล้วครับผม
มันไม่มี เราซื้อเจ็ดพันตอนนี้ทองมาบาทต้องสองหมื่นกว่า
โอ้โห แต่คราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องงานอดิเรกที่แบบว่าเราขายทองมันเครียดใช่ไหมครับพอเครียดแล้วเรา
ค่ะ ก็เครียดนี่คือว่าหม่อมเนี่ยขายทองเนี่ยนะอาทิตย์หนึ่งแค่ห้าวันแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยห้าวันเท่านั้นสองวันก็คนคล้ายๆบอกไปไหนทุกคนไม่มีใครรู้เราไปไหน
ครับ อืม ครับอืม
หนึ่งถ้าเราไม่ไปเข้าป่าเราก็ไปพัทยา
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเรามีบ้านอยู่ชายทะเลบ้านเราอยู่ติดหาดเลยตอนนี้บ้านพัทยาเราก็ทำเป็นโรงแรมเราเยอะโฮมสเตย์
ครับ อืม อ๋อ Royal Homestay โอ้ครับผมครับผม
เรายังเก็บบ้านอยู่ บ้านเราก็มีคนมาขอซื้อ เกือบจะเป็นทุกวี่ทุกวันเพราะบ้านเราติดทะเลคนก็อยากจะได้ไปพัฒนาทำอย่างอื่นเราบอกเราไม่ขาย
<laughs> ครับครับ แต่ไม่ขาย ครับก็เอาไว้เป็นสัญลักษณ์
เพราะว่าเราเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าอันนี้เราไม่จำเป็นต้องขายเรารัก
ครับ ครับผมอืมอืม
ถ้าถามเวลาเราเข้าป่าเราเห็นอะไรไปเห็นใบไม้
อื
ไปเห็นอะไรแปลกๆเราก็มาออกแบบจิวเวลรี่จริงๆออกแบบได้นะ
ม ครับ อืมครับ ได้ครับผมฮะเอาใบไม้
เช่นว่าเราไปเห็นใบไม้รูปร่างแบบนี้ไปถึงในป่าจินตนาการมันเกิด
ครับผม อืม ครับผม
พอเกิดปุ๊บผมก็จะมีกระดาษโน้ตส่วนตัวจะมีโน้ตมันจะเห็นปั๊บเราก็จะเขียนเลยทำแบบนี้แบบนี้
อืมมันก็จะเห็นเป็น อาจจะเป็นต่างหูก็ได้นะโอ
อ่าเป็นตังหูเป็นตังหูคิดคิดคิดเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า
้ นู่นนั่นนี่ครับผม
เสร็จแล้วพอเรากลับมากรุงเทพปั๊บเราก็ส่งให้ช่าง
ได้ อืม
บอกงานนี้คิดมาจากในป่า
เป็นแบบนี้โอ้ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าการทำให้เกิดความสุขแล้วก็เป็นอาชีพแล้วก็มาทำให้จิตใจเราเบิกบานด้วยคราวนี้เวลาไปแต่งตัวเนี่ยหม่อมก็จะแต่งตัวหลายสไตล์แต่สไตล์ไหนท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าหม่อมมีสไตล์การแต่งตัวแบบไหนหรือแบบนี้หรือหลายๆแบบ
ค่ะ คือตัวหม่อมเองสมมติว่าเอ่อมีเพื่อนเขาชวนไปงานเราก็ต้องถามว่างานนี้เขางานคอนเซ็ปต์อะไร
ครับ ครับผม
คือเราไปงานแล้วก็เคารพเจ้าของงานเขา
ครับครับ
เช่นบอกเขาบอกว่าวันนี้แต่งแบบเอ่อออกไทยๆนะ
วันนี้เป็นแฟนซี
อ่าเป็นแฟนซีนะหรือจะเป็นแบบสบายๆหรือจะเป็นอะไรเราก็ไปไปตามคอนเซ็ปต์ของงาน
ครับ อืมก็คือให้เกียรติเจ้าของงาน
ให้เกียรติเจ้าของงานค่ะ
ครับความภาคภูมิใจมีมากมายของทุกคนนะครับแต่สำหรับหม่อมไฉไลคืออะไรครับ
จะถามถึงว่าความอดทนของเราความภาคภูมิใจนะคะอดทนแล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าอะไรได้เยอะแยะเลยเนี่ย
อืม
ต้องเป็นคุณพ่อ
ครับผม
เพราะคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่สอนหม่อมตั้งแต่เด็ก
อืม
สอนให้เราเนี่ยมีความอดทน เขาจะสอนแบบว่าให้เราคิดมันได้การปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเพราะพ่อเนี่ยสอนมา
อืม อืม ครับ ครับ
และพอมาถึงถามว่าความสวยงามหรือการมาออกแบบเครื่องประดับอะไรที่พลิกผันจากตัวเองชอบแล้วทำไมถึงได้มาเปิดร้านได้อันนี้ต้องพระองค์ใหญ่
อือฮึ ครับ ครับ อืมครับผม
เพราะว่าเสด็จท่านเนี่ยเป็นคนสอนเพราะว่าท่านสอนแบบว่าเป็นครูสอนแบบว่าไม่เหมือนกับเรารู้สึกว่าท่านเป็นครู
อืม
ท่านจะพาไปตำร้านของเก่าแล้วท่านก็จะรับสั่งคุย
อื ม คุย
แล้วเราก็
เราก็
เหมือนกับเป็น
ลักจำไปด้วย
รักจำเหมือนกับเป็นนักเรียนแล้วก็คอยฟังว่าเขาพูดอะไร
อืมครับผม อื ม
อะไรมันสวยศิลปะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นเหมือนกับเราศึกษาไปในตัว
ครับ ครับผมโอ้นี่ก็ศิลปะเหมือนกันนะเห็นไหมของเก่า
ของเก่า
วังละโวอัศวินการละคร
อัศวิน พวกนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อของของไทยหนังของเสด็จพระองค์ใหญ่ที่ท่านเลิกแล้วแล้วก็
นะครับ ครับผม แล้วมีต้นแบบอะไรอีกบ้างครับเอ่อความขยันหมั่นเพียรอะไรมีไหมครับ
ความเช่นว่าความอดทนความขยันอันนี้คุณพ่อล่ะนะคะ
ครับครับ
ถ้าความสวยงามศิลปะหรือออกแบบบ้านออกแบบดูสินค้าดูของก็ต้องเสด็จพระองค์ใหญ่
พระองค์ชายใหญ่ครับผม
อันนี้ท่านจะมาพร้อมรวมทั้งต้นไม้เพราะเสด็จเนี่ยชอบต้นไม้
อืม ครับ
ชอบศิลปะชอบการออกแบบบ้าน
อื
อย่างเช่นออกแบบบ้านเนี่ยหม่อมจะได้จากเสด็จ
ม ครับผม
เพราะว่าเสด็จท่านเนี่ยตอนที่ท่านออกแบบให้หม่อมเนี่ยออกแบบบ้านนะ
ครับ
ท่านก็จะพูดไปว่าฉันชอบแบบนี้แบบนี้แล้วก็ท่านก็ขีดขีดล่างๆนิดๆหน่อยๆหม่อมก็สเก็ตสเก็ตเสร็จก็หม่อมเป็นช่างตัดเสื้อ
อืม เขียน ครับ อืม ครับผม
หม่อมก็ตัดหุ่นขึ้นมา
อ๋อ
ทำหุ่นบ้านเลยนะแต่อายุสิบห้าสิบหกเนี่ยทำหุ่นบ้าน
ครับครับผม อ๋อครับผม
แล้วก็ทำให้ท่านดูว่าอย่างนี้หรือเปล่ามาตราส่วนแบบนี้ไหม
ครับ ครับ
ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะนี่มีแวว
อืม
รู้สึกว่าไปด้วยกัน
ครับครับ
คุยกันรู้เรื่องท่านก็ไปซื้อพวกสเกลมาให้หาอันนี้คือว่าท่านก็เหมือนกับเธอเขียนอย่างนี้นะเราก็วัดไปวัดมาเขาหลังเขาก็ส่งแบบมาเราก็อ่านได้
ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ได้มาจากเสด็จจะถามว่าเอ่อ ความที่สุดของชีวิตเนี่ยหลายอย่าง อย่างเช่นที่สุดเลยได้มีโอกาสเนี่ยอันนี้ก็เป็นความประทับใจของครอบครัวกับลูกๆก็ได้มีส่วนเข้าไปช่วยในวัง
ครับ ครับครับ ครับ ครับ อืมครับผม
ทำ ทำงานเช่นว่าจัดงานครบรอบสองร้อยปี
อืมครับผมอันนี้ก็เป็นงานอีเวนต์อะไรต่างๆที่เราเข้าเข้าไปช่วย
ฮะ เป็น พิพิธภัณฑ์ของพระที่นั่งวิมานเมฆที่สมัยก่อนที่เขายังไม่ได้เปิด
อ๋อ ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพภูมิใจ
อันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้ก็เรียกว่าตอนที่เข้าไปตามเสด็จพระองค์ใหญ่
ครับ
แล้วก็ได้ไปเฝ้าพระนางเจ้าพระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้า
อืม ครับผม
ในวังก็ไปเจอเฝ้าท่านทุกทุกวัน
อืมครับผม
เป็นเวลาหลายหลายเดือน
ครับผมก็ทำให้งานสำเร็จได้ด้วย
ก็ไป หาแล้วก็ไปช่วยกันล้างของอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่ทำให้หม่อมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเห็นของ
อืมครับผม อืมพึ่งบารมีแล้วเขาเรียกว่าชื่นชมบารมี
ของเรียกว่า เออเช่นว่าของของเก่า
อืม
มันทำให้เราเนี่ยมีความเหมือนกับเราไปศึกษาเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเพิ่มเติม
อ๋ออีกเพิ่มเติมครับผม ครับ
โดยการที่ไปเห็น ของที่แบบโอ้โหยังจำติดตา
อืม
กำไลแบบ
ครับ
เป็นเขี้ยวหมูป่านะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนอ๋อ
แล้วก็ออกแบบมันสวยจนกระทั่งทุกวันนี้นะยังจินตนาการอันนั้นมันยังอยู่ในสมองเลยนะ
ครับ อืม
เราบอกถ้าวันหนึ่งเราไปเจอไอ้เขี้ยวหมูป่าพันรอบมือได้นะแล้วเราจะทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วเอามาโชว์ไว้ที่ร้านไฉไล
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าปีหน้า
<laughs> แล้วพยายามนะ พยายามหาเขี้ยวหมูแต่เขาบอกไอ้เขี้ยวหมูเนี่ยมันมันจะชนกันมันยากอ่ะอันนี้มันเป็นหมูพิเศษ
ครับครับผม อ๋อครับผม
หมูมันก็เวนแค่หน่อยเดียวมันไม่ถึงกับกลม แล้วยังบอกเอ้ยถ้าเกิดเมียนั้นน่าจะทำออกมาอันนี้ก็คือความภาคภูมิใจที่ได้ไปเฝ้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพอเราทำงานเสร็จถวายท่านเรียบร้อยท่านก็พระราชทานเหรียญ
อืม ครับผม ครับ
เอามาให้เป็นท่านบอกเอาไว้ให้ลูกก็เป็นเหมือนกับไว้ในครอบครัว
ให้ ที่ระลึก อืม ครับ
อันนี้ก็คือความภูมิใจมากค่ะ
ภาคภูมิใจครับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับหม่อมไฉไลยุคลณอยุธยาที่เป็นเจ้าของคุ้มไฉไลนะครับซึ่งและก็มีธุรกิจมากมายหลายอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับต้องขอขอบคุณหม่อมด้วยนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โห คุ้มหม่อมไฉไลที่สวยจริงๆนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหม่อมไฉไลยุคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานเราไปเยี่ยมไปเยือน แล้วก็ได้เห็นถึงความสู้ชีวิตอดทนของท่านนะคะ ที่สามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคในช่วงน้ำท่วมมาได้ ตอนนี้เข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้ว แล้วก็ปีนี้ฟ้าใหม่ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ กลับมาช่วงหน้าเราจะไปพบกับช่วง Who is Who ใครเป็นใครกับพี่เอิร์ธสายสว่างค่ะ
เพิ่มสวนสาธารณะเขียวขจีขนาดใหญ่อีกห้าแห่ง สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสี่แห่ง และเชื่อมต่อเครือข่ายระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพ เชื่อมต่อสะดวก เพิ่มอุโมงค์ระบายน้ำใหญ่อีกสี่อุโมงค์ระบายน้ำตรงลงสู่แม่น้ำเพื่อรองรับฝนตกหนักและน้ำทะเลหนุน ติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี สองหมื่น ตัว และไฟส่องสว่าง ห้าหมื่น ดวง กรุงเทพก้าวหน้าแก้เรื่องใหญ่อย่างยั่งยืน
แค่ล้างแผลใส่ยาอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ เมื่อเกิดบาดแผลจากสุนัขหรือแมวกัดข่วนทุกครั้งต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่สำคัญต้องฉีดยาให้ครบตามกำหนดเวลาที่แพทย์นัดอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองครับ
ทั้งชีวิตเราดูแลกรุงเทพมหานคร
ไม่ต้องถึงไฟแดงไฟเหลืองผมก็จอดแล้วครับ
ไม่ต้องเมาครับ แก้วเดียวผมก็ไม่ขับแล้วครับ ผมจะไม่ขับรถเร็วเกินกำหนดครับ
ป้าจะข้ามสะพานลอยถึงจะเหนื่อยแต่ก็ปลอดภัยค่ะ
หนูอยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนทำตามกฎจราจรค่ะ
ร่วมกันตั้งปณิธานรักษาวินัยจราจรเพื่อในหลวงของเรา กับโครงการถวายปณิธานล้านหัวใจ รักวินัยจราจร ผ่านห้าช่องทางโดยกรุงเทพมหานคร